คุณครีม คุณครีมโอเคไหมครับ คุณครีมเป็นไรครับ
คิมเป็นไรคะ
คือผมอยากจะถามคุณครีมนะครับ
คุณพีท แป๊บนึงนะคะ ค่ะคุณพีท
ผมได้คุยกับตำรวจนะครับ เขาบอกว่ามอเตอร์ไซคันนั้นใช้ทะเบียนปลอม ก็เลยตามสืบไม่ได้ว่าใครเป็นคนที่ตามคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณครีม นี่อาการหอบคุณกำเริบอีกแล้วเหรอ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
แล้วคุณจะกลับกรุงเทพวันไหนครับ
มาลื่นค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ
ดูจากที่คุณคุยกับไอพีแล้วเนี่ย คุณสองคนน่าจะคืนดีกันแล้วใช่ไหมครับ
ยังไงนะคะ
ก็ไอพีไงครับไอพีมันบอกผมว่า คุณครีม คุณครีมโอเคไหมครับ คุณครีมเป็นไรครับ
คิมเป็นไรคะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณตุล
ไม่รู้ครับอาจารย์อยู่ๆคุณครีมก็หอบแบบเนี้ย
งั้นผมว่านั่งพักทางนู้นก่อนดีกว่าครับรีบเลย
คุณครีมค่อยๆนะครับ
ไปพา ตัวมียาแก้แพ้แก้หอบก็
ครีมกระชับสัดส่วน สำหรับคนลดน้ำหนัก
เพื่อน ฝากซื้อค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณตุล
สงสัยอาการหอบกำเริบอะค่ะ
ผมให้ศีลาหายาอยู่แป๊บหนึ่งนะ ศีลาใจโว้ยมาหรือยังเร็วเร็วเร็ว